Encantado วิญญาณโลมาสีชมพูจากแม่น้ำอเมซอน ในคืนของเทศกาลริมแม่น้ำที่อเมซอน หญิงสาวผู้หนึ่งเต้นรำกับชายหนุ่มในชุดขาว ผู้สวมหมวกฟางและมีรอยยิ้มลึกลับ แต่หลังจบค่ำคืนนั้น เธอหายตัวไป เธอไม่ได้ถูกลักพาตัว เธอไม่ได้หนีไปไหน แต่ถูกนำกลับสู่แม่น้ำโดยสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ สิ่งที่ชาวอเมซอนเรียกมันว่า Encantado ตำนานพื้นบ้านบราซิลเล่าว่า Encantado คือโลมาน้ำจืดสีชมพูในแม่น้ำอเมซอน ที่สามารถแปลงร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามในยามค่ำคืน ทุกคืนที่มีดนตรีและเทศกาล เขาจะปรากฏตัว เต้นรำกับหญิงสาวที่ถูกใจ และพาพวกเธอไปยังที่ที่ไม่มีใครตามหาเจอ หญิงสาวคนหนึ่งชื่อเฮเลนาจากเมืองมานาอุส หายตัวไปสามวันหลังงานรื่นเริงริมแม่น้ำ เธอกลับมาในสภาพอ่อนแอ เสื้อผ้าเปียกชื้น และพูดไม่หยุดว่า เขาพาฉันไปเมืองใต้น้ำ เขาพูดได้ เขาหัวเราะได้ แต่เขาไม่กระพริบตา เธอเล่าว่า Encantado มีเสียงพูดที่เหมือนสะท้อนจากน้ำ และเธอเห็นร่างจริงของเขาเป็นโลมาสีชมพูที่มีดวงตาคน เด็กชายคนหนึ่งชื่อเดวิด อายุเก้าขวบ ตกน้ำขณะเล่นริมแม่น้ำโซลิมอส เมื่อชาวบ้านลงไปหา พวกเขาได้ยินเสียงเพลงเบาๆ ลอยขึ้นมาจากใต้น้ำ และพบเขานั่งริมฝั่งในอีกวันต่อมา พูดคำเดียวซ้ำๆว่า เขาบอกว่าโลกบนนี้มันเศร้า ชาวบ้านเชื่อว่าเดวิดถูกพาไปดูโลกของ Encantado แต่เพราะหัวใจเขาบริสุทธิ์เลยถูกปล่อยตัวกลับมา ในบางเทศกาล ชาวบ้านจะสังเกตคนที่เต้นรำโดยไม่มีเงาสะท้อนบนพื้น บางคนสวมหมวกฟาง เพื่อบังดวงตาไม่ให้คนเห็นว่าไม่มีตาดำ เสียงกระซิบในหมู่บ้านเล่าว่า หากเต้นรำกับเขา เธอจะไม่มีทางได้กลับมาอีกเลย และ Encantado จะทิ้งเพียงกลิ่นของแม่น้ำลึกไว้ในอากาศ และเงาของโลมาสีชมพูว่ายอยู่ไกลลิบ ในหนังสือ Amazonian Folklore and Spirits โดย Ana P. Borges ระบุไว้ว่า Encantado ไม่ใช่ผี แต่คือเงาแห่งความปรารถนาที่เราซ่อนอยู่ใต้จิตสำนึก มันคือตัวตนที่เราหลงไหลและเต็มใจให้กลืนกิน มีบันทึกของหญิงสาวหลายคนที่กลับมาพร้อมเสียงกระซิบในหัวว่า มีใครบางคนร้องเพลงเรียกพวกเธอ ทุกคืนเมื่อหลับตา หากคุณไปร่วมงานเต้นรำริมแม่น้ำอเมซอน และมีชายแปลกหน้าสวมชุดขาว หมวกฟาง และพูดเพียงคำว่า เต้นเถอะ อย่าตอบตกลง อย่ามองตาเขา เพราะคุณอาจได้ยินเสียงเพลงใต้สายน้ำในหัวไปตลอดชีวิต และเช้าวันต่อมา ไม่มีใครจะจำได้ว่าเคยเห็นคุณมาก่อนเลย